มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้โห โอ้บอกได้เลยว่า เยอะเหลือเกินนะนี่ มันเยอะเยอะสำหรับผมแล้วล่ะนะฮะวันนี้ ไม่ได้ตั้งใจเลยได้โอเดงย่ามาหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดห่อนะครับจริงๆแล้วในถุงหนึ่งถุงของมันเนี่ยมันมีจำนวนที่มันแพ็คมาเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดห่อนะวันนี้พนักงานเซเว่นผมเดินไปเซเว่นผมเฉยๆไปซื้อน้ำกินน้องเขาถามว่าพี่เอาโอเดงย่าเปล่านี่ ก็เลยจัดมาก็บอกว่าโอเคสิจ้าน้องจ๋าจัดมาเลยนี่ด้านหน้านะที่ให้ทุกคนได้ดูนี่ โอเดงย่านะขนม ที่เป็นฮอตฮิตที่สุดตอนนี้นะสำหรับคนที่ จะพูดยังไงอะ ยุคแปด เก้าศูนย์แล้วกันนะฮะสมัยเด็กๆเอ่อมีขายใครทันก็จะบ่งบอกถึงอายุเลยนะเอาเป็นว่า เนี่ยเฮียได้มาแค่นี้ตั้งแต่มันฮิตกันมานะบอกได้เลยว่า เพิ่งได้มานะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลอง ดูกันละกันนะอ่ะขนมเนี่ย โอเดงย่าเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยมันก็หน้าตาเป็นแบบนี้แหละนะครับผมแต่คือว่าเอ่อจะพูดว่าไงดีล่ะ มันเป็นขนมที่เรากินตอนเด็กๆกันนะหน้าตามก็จะประมาณเนี้ย ดีไซน์ถุงมันก็จะประมาณเนี้ยแหละครับผมเดิมๆนะฮะแต่คือว่าความพิเศษของมันที่ตอนนี้มันฮิตเนี่ยมันก็คือแถมการ์ดเนี่ยนะฮะDragonballZ การ์ดพลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ สมัยก่อนเนี่ยมันจะอยู่ในซองเลยนะฮะมันจะอยู่ในซองแบบนี้เลยจนในที่สุดแล้วเนี่ยรุ่นใหม่มันก็ทำไมมันอยู่ข้างนอกนะหนึ่งเนี่ยอาจจะ ไม่อยากให้ขนมมันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดนขนม หรือว่ามันเป็นรีแพ็คหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเอาเป็นว่าตอนเนี้ยมีคนอยากจะได้คือในความคิดของผมอ่ะผมอะอยากได้ การ์ดพลังพวกเนี้ยคือมันเหมือนย้อนยุคแล้วก็ถ้าจะเอามาสะสมมันก็ มันมันแล้วแต่นานาจิตตังสำหรับทุกคนนะแต่ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่ว่าเราอยากได้ สมัยเด็กๆเนี่ยเราไม่ได้มีเงินซื้ออะไรเยอะแยะนะสมัยก่อนก็จะมีแบบสะสมเป็นเล่มเป็นอะไรเอามาเล่นกันแต่คือว่า จากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าการ์ดพลังอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบเนี้ยแต่ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก่อนหน้านี้ มันก็จะมีความฮิตของมันนะฮะไม่ว่าจะเป็นซื้อเป็นแพ็คนะซื้อเอ่อ พร้อมขนมซื้ออะไรเงี้ยมันจะมีหลากหลายมาเลย อย่างโปเกมอน การ์ดเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นกล่องกล่องแพ็คๆเราซื้อมาแล้วก็มีพลังมีอะไรจนถึงทุกวันนี้ผมบอกได้เลยการ์ดโปเกมอนเนี่ยบอกได้เลยว่า เอ่อมูลค่ามันพอๆกับแบบบิตคอยหรืออะไรประมาณนี้เลยมันก็ทำให้กระแส การเอ่ออยากที่จะสะสมหรืออยากได้ครอบครองเนี่ยมันก็มีเพิ่มขึ้นนะยูทูบเบอร์ทั่วโลกก็ บางคนนะ จะบอกว่าไงดีอะคือลงทุนบางคนลงทุนเป็นบิตคอยบางคนลงทุนเป็นการ์ดโปเกมอนราคาใบหนึ่งเป็นสิบล้านเป็นแบบอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายมันรวมถึงการ์ดหลายๆอย่างนะแต่คือว่าแล้วแต่ ในเรื่องของ ความหายากในเรื่องของความเป็นที่ต้องการอะไรประมาณนี้อย่างตอนนี้โอเดงย่าที่มันกลับมาทำเนี่ยมันก็เป็นเหมือนอย่างหนึ่งที่ปลุกกระแสสำหรับคนหนึ่งเลยคนสะสมสองคนที่อยากจะย้อนยุคคืออสมัยเด็กๆเนี่ยไม่มีตังค์หรือว่า มีทุกวันนี้มีตังค์แล้วก็อยากที่จะกลับไปสะสมย้อนวัยอ่ะ พูดพูดพูดให้ฟังประมาณหนึ่งนะว่ามันเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วทำไมมันถึงแพงทำไมมันถึงคนหาซื้อทำไมคนซื้อไปเก็งกำไรอะไรประมาณนี้มันก็จะมีแต่จริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะสำหรับคนที่ซื้อมาเก็งกำไรแล้วคนที่อยากได้แล้วก็ซื้อในราคาแพงๆอ่ะอันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของความพึงพอใจนะฮะแต่คือว่าถ้าเกิดในมุมของผมผมก็คิดว่า
Okay.
บางคนเขาเอามาขายแพงแต่หาว่าในมุมผมถ้าเกิดมีคนไปหาซื้อมาให้ผมแล้วผมซื้อได้ในราคาที่เรารับได้อย่างเงี้ย เขาก็ซื้ออย่างบางคนเขาก็จะต้องการแค่การ์ดอย่างเดียวข้อดีของมันก็คือว่าที่มันอยู่นอกแพ็คเนี่ยเขาจะกรีดและเอาแค่การ์ดอย่างเดียวขนมเขาเอาไปบริจาคก็ได้นะมันแล้วแต่ว่าเขาอยากจะแบบไหนเขาพึงพอใจในแบบไหนแต่ผมพึงพอใจในว่าซื้อในราคาที่เราซื้อได้แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะฮะเราไม่ได้อะไรนักหนาเพราะบางคนเขาอยากที่จะเก็บ หรือว่าเอาไปขายต่อหรืออะไรประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะเกินซะยาวเลยปะโทขนมโอเดงย่าเนี่ยก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันถุงละประมาณสิบบาทหรือห้าบาทอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้คือมันถุงละยี่สิบบาทนะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะมันก็จะเป็นขนมเอ่อรสปลาหมึกรสอะไรรสสาหร่ายเนี่ยมันมีเนี้ยมันจะเค็มๆหวานๆนะฮะก็ ทุกคนตอนเด็กๆก็เคยกินขนมประเภทพวกเนี้ยมาแล้วนะฮะอ่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้มีการ์ดอยู่ด้านนอกนะผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยใช้ได้เลยนะฮะ หน้าตาประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าว่าหนึ่งห่อที่ให้มันเนี่ยมันมีอะไรบ้างเป็นยังไงนะมาลุ้นกันดีกว่านะฮะทั้งหมดเฮียมีเจ็ดห่อเดี๋ยวมาดูกันอ่าอ่ะเรามาเริ่มต้นด้วยซองแรกกันดีกว่าเฮ้ยก่อนที่จะแกะเรามากินขนมย้อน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 รอยย้อนรอยนะแกะอย่างนี้ดีกว่าอ่า นี่ขนมหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เฮ้ยเหมือนรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันจะลูกใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะแต่คือว่าอันนี้ลูกมันประมาณนี้ รสชาติเหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิมนะฮะ กินบอกได้เลยว่า คอแห้งกันเลยทีเดียวผงชูรสเพียบนะฮะขอกินน้ำหน่อย จับจับ นี่ ซองของมันก็มีขนมอยู่ประมาณนี้นะนี่ นี่ มีขนมอยู่ประมาณนี้ นะฮะก็ ลูกมันก็ใช้ได้กินเพลินๆนะฮะ อร่อยดี นะอ่ะเฮียแกะมาแล้วนะครับผมจากซองเนี่ย เฮียแกะมาแล้วเฮียได้ทั้งหมดมาเจ็ดซองนะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นะนี่ นะห่อแรกเนี่ยก็เป็น มันจะเขียนบอกมีให้สะสมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแบบนะนี่เห็นไหม นี่มีให้สะสมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแบบอันนี้เป็น เบชิต้านะนะฮะที่เรารู้จักกันดีนะแล้วก็มีต่างๆออกมานะฮะหน้าตาซองเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับมีกูริลินมี โงกุนมีเอ่อพิโกโลมีอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีนะประมาณนี้นะฮะสำหรับมันอยู่มาในซองขนมแบบนี้ นะฮะอ่าบอกได้เลยว่าจ้าบไปเลยเรามาแกะกันดีกว่าว่าซองแรกเฮียจะได้อะไรนะแหมลุ้นอย่างกับลุ้นหวยเลยนะฮะ อ่ะดู ปึ๊บ หัว หนึ่งใบหนึ่งซองเนี่ยมีสองใบนะครับผมนี่มีการ์ดพลัง นี่นะ นี่ ซูมก่อนหูบ นี่หนึ่งอันนะนี่ การ์ดนะเป็นโกคูนะครับผม สองล้านสองแสนกับพันห้านะครับผม ยาจิโรเบ้นะ หนึ่งสองหนึ่งถุงผ่านไป นะซองที่สองต่อเลยนะซองที่สองต่อเลยนะอันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะนี่อันนี้
Okay.
ซองที่สอง ลุ้นครับลุ้นอย่างกระป๊อกเด้งเลยปะโทนะนี่ อ่ะ ซองนี้เรามาลุ้นกันปื๊ดเฮ้ย เฮ้ยทุกคน นะ อันนี้เป็นแปดแสนนะครับเป็นเซลล์นะฮะเป็นแวบๆเลยเป็นแวบๆอีกอันหนึ่งก็นี่ครับ สามหมื่นห้าพัน นะฮะอีกอันหนึ่งนะครับถุงที่สองต่อไปถุงที่สาม ห่อที่สามนะฮะ ห่อละยี่สิบบาทบางคนก็หวังก็เอาแค่อย่างนี้แหละครับห่อนี้นะนี่ นะเบชิต้าเรามาลุ้นกันห่อนี้เป็นยังไงปึ๊บ นี่ ธรรมดานะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับ หกพันห้าร้อย นะคูรินนะครับผม กับไอตัวนี้นะครับ จำชื่อไม่ได้นะฮะ อ่ะต่อไป เป็นแบบนี้นะครับผม ห่อนี้ ผัว ได้เป็นอะไรได้เป็นอะไร ลุ้นกันฮึบ โอ้เป็นการ์ดธรรมดานะครับผมเฮ้ยเหมือนซ้ำว่ะ เหมือนซ้ำว่ะ นี่ซ้ำนะ แล้วก็มีบูม่านะครับผมเป็นการ์ดธรรมดา ห้าพัน ห้าร้อยห้าสิบ เองโธ่ อะไรวันนี้เรามี สวยๆแค่ใบเดียวนะต่อไปเป็นอันนี้ครับผมถุงนี้ นะ อ่ะ เรามาลุ้นกันต่อโหการเปิดนี่แป๊บเดียวเลยนะเนี่ยเสียตังค์นี่แป๊บเดียวเลยลุ้นกันเลยอ่ะ ถุงต่อไปห่อต่อไปเป็นอะไร ลุ้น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 โอ้โห หนึ่งหมื่นสองพัน นะโกคูซ้ำมา เห็นไหมซ้ำเลย เหลืออีกสองห่อเว้ยทุกคน เฮียได้ จับจ้าบมาแค่อันเดียวเลยนะ ต่อไปนะเป็นซองแบบนี้นะโคริรินใช่ไหม ลุ้นครับผมห่อนี้เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรผู้ นะฮะ โอ้โห สี่แสนสี่หมื่นนะครับกับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมโอ้โห บอกได้เลยว่า แต่คือว่าก็ได้ซ้ำไปเอ่อสองอันนะนะต่อไปเป็น ถุงนี้ถุงสุดท้ายแล้วทุกคนนะฮะ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ถุงนี้จะเป็นอะไรอ่ะถุงนี้จะเป็นอะไร ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ เหมือนจะซ้ำปะวะ ไม่ ไม่ไม่ซ้ำนี่มีผู้เฒ่าเต่ามาด้วยหกพัน <laughs> โอ้ยเริ่มต้นไม่สวยเลยนะได้มานี่ สวยงามมาแค่ หนึ่งอันเองเป็นเซลล์นะครับผมที่เหลือก็ เนี่ย ผู้เฒ่าเต่านะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ก็เจ็ดถุงนะครับผมบอกได้เลยว่า เฮ้ย ห่อละยี่สิบบาทนะแต่ถามว่าเอาวะเราก็ลุ้นๆสนุกสนุกตามภาษานะทุกคนนะมันก็ไม่มีอะไรที่มันแบบ อ่า จะได้แบบ เป๊ะๆอย่างที่เราคาดหวังนะก็เอาเป็นว่าสนุกสนุกนะขนมก็ได้กินแล้วก็ลุ้นไปเลยเปื่อยนะฮะอ่ะโอเคขนมโอเดงย่าก็สมัยนี้ก็คืออ่ามีแถมกลับมาแบบนี้ก็คือว่าเอาเป็นว่าร่วมสนุกย้อนรอยไปแล้วกันนะก็เฮียก็สนับสนุน ให้ซื้อ เองแล้วกันเพราะโอเดงย่าเดี๋ยวมันก็มีขายเพราะช่วงนี้มันช่วงแรกๆคนก็ซื้อเยอะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ผลิตมานะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมัน วางจำหน่ายเริ่มต้นวางจำหน่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดนะวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะฮะก็ถือว่าเริ่มเอามามีขายเยอะขึ้นแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่า ค่อยๆรออย่าไปซื้ออะไรที่คนเขาเอามาเก็งกำไรเลยถ้าเกิดใครรอได้ก็เฮียก็แนะนำให้รอนะเอาเป็นว่าสนุกสนุกไม่ว่าไปซื้อแพงๆก็ไม่อยากให้เสียตังค์เยอะๆนะครับผมก็ผมก็ประมาณนี้แหละเอาเป็นว่าเอาใจช่วยทุกคนนะครับถ้าเจอไปซื้อ ขนมก็จะกินเองบ้างให้ทีมงานกินบ้างขนมอร่อยๆก็เลื่อยเปื่อยนะเก็บไว้กินได้เพราะว่ามันไม่ต้องแกะไงข้อดีของมันเนี่ยที่มันมีแพ็คของข้างนอกเนี่ยข้อดีคือขนมเก็บไว้กินได้ยาวๆนะครับอยากกินก็ค่อยแกะนะแล้วแต่คือว่าไอ้การ์ดพวกนี้เอาออกมาที่มันแปะมาก็เอามาลุ้นได้ข้อดีของมันที่มันแพ็คอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้มาแกะให้ดูเลื่อยเปื่อยนะครับผมให้ทุกคนได้ดูและเฮียก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดมันมีขายนะครับแล้วค่อยมาคุยกันแล้วค่อยมาอัปเดตกันว่าเฮ้ยใครมีครบใครไม่มีตัวไหนไม่ต้องซื้อเอามาแลกกันก็ได้นะความสนุกมันเป็นแบบนี้และวิธีการเล่นเดี๋ยวเฮียจะมาแนะนำอีกทีหรือว่าไปถามจากผู้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับกับการ์ดโอเดงยาดราก้อนบอลไปแล้วครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับบู